ลด ลดอยู่
ลดอยู่พ่อลด
งวดที่แล้วนะสิบเจ็ดจุด
แล้วเขาตรวจจากหลังคาเขาจังสิได้สามสิบห้านั่นสองร้อยบ่
สองร้อยสิบสอง
สอง
ตรวจลูกน้ำพบสามสิบห้าครัวเรือน
ผู้ใหญ่บ้าน
ค่าของมันอยู่สิบหกจุดห้าศูนย์ลดลงมา
เดือนที่แล้ว
เส้นหนึ่ง
บอกว่าเดือนที่แล้ว
ค่ะบอกแล้ว
จุดหกสอง
ค่ะบอกแล้วว่าลดลงมา
ลงมาหนึ่ง
บอกแล้วว่าลดลงมาหนึ่งกระจำได้อยู่เนาะ
ตบมือจะของ
ค่ะกระตบมือละแม่พี่น้องไป
ลดลงหนึ่งเนาะกันเนาะ
ใจเนาะเดือนหน้าให้มันลดอีก
เดือนหน้า
ค่ะ
อันเดือนหน้าลดอีกค่ะเนาะเดือนหน้าลดอีกหนึ่ง
ค่ะ เอาขอสรุปลงได้แค่นี้แหละค่ะ เจอกันวันที่ สิบสอง นะคะ
สิบสองบอก
เดี๋ยวมาหน้าขึ้นต่อวันที่ สิบสอง
อย่าเอิ้นเด้อปะนางบ่ไป
หลังคาเรือนเด็ก หลังคาเรือนที่พบ อยู่แผ่นข้างล่างจ้ะ
หลังคาเรือนที่พบ
เอาวันวันนี่มาหลังคาเรือนที่พบนะสามสิบห้าหลังนะคะ นางจันนางทองจันทร์ศรีอรันอสมสุปิยาเสงฤทธิ์
แสงสุริ
แสงสุรีแสงสุรีนะคุณแล้วก็เจ้า
นางวัชรินทิพย์บ้านอาจบ้านอสมได้ประเทศนี้
เอา
ไม่เด้อพ่อตะบัน
อสมเลยค่ะ
บ้านไผ
นายนิคมแจ้งสุขนางวัชรินทิพย์เป็นผู้ดูแล นางนุ่ยกิจสวา นางสุพิษอสมสุพิษเป็นผู้ดูแลเด้อค่ะ ไปดูของเจ้าของ
ค่ะ
นายเอาพิทักษ์ใจมัน ผู้ใด
โอ้ยลาน
ว่ามันมีบ้านเลขที่เด้
อ๋อเขาเจะวันมีบ้านเลขที่อย่าไปเอาของเขาเจ้าทอน
สองศูนย์แปด
ก็เอาเนาะ
บ้านเลขที่
พิทักษ์ใจมันของไผ
สิบทับหนึ่งนางจันทร์
บ่ต้องกองกันหน้าบ้านหลังใหม่
สีทหารนางสาวเอ็น
ไปอยู่เบอร์เราไปโกง
องค์หลังใหญ่องค์ใหญ่ผม
บ้านเลขที่นางจันทร์นางสีทหารนะพ่อเด้อ
เอากับบ้านเลขที่ที่สนิทนี่
บ่ได้เกี่ยว
อยู่ถังซีเมนต์ค่ะ นายอุทิศทองคำนายสุนทรเป็นผู้ดูแล
อันนี้ให้เจ้าสร้าง
อืมฟัง
ป้าดบ้านพ่อประธานอีกแล้ว
ย่าน
นายอุทัยแสงฤทธิ์
ย่านองค์ใหญ่เราใส่ไว้
นายอุทัยแสงฤทธิ์บ้านประธานและเจ้า
เอาบ้าน
แต่ประธาน
ประธานอสมบ่
ค่ะ
เท่านี้ละ
ประธานอสมค่ะพ่อ
ประธานอุทัยแสงฤทธิ์นี่ละ
จับไม่ได้คุณหมอเลยประธานละจับ
นายแก้วเรื่องชัย นางไพศาล
เอามาหรือไม่ละนะ
สุพิษ